ลดราคาท้าลมหนาวในงาน ส่วนลดพิเศษกับสินค้าแบรนด์เยล ร้านส่วนการช่างบางโพยกระบบล็อก ลูกบิด บานพับ และอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ประตูหน้าต่างจากเยล ยกขบวนขนกันมาลดทั้งงานที่ร้านส่วนการช่างบางโพ พร้อมเล่นเกมสุดมัน รับของรางวัลอีกเพียบเพียบ อย่าลืมมาพบกันให้ได้ในงาน ส่วนลดพิเศษ ที่ร้านส่วนการช่างบางโพ ซอยประชานฤมิตรถนนสายไม้ ฝากบ้านไว้กับเยลได้แล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เยลล็อก ล็อกในดวงใจของคนทั่วโลก
All the girls in the party, put your hands up in the air. All the boys in the party, put your hands up in the air. Single ladies on the party, put your hands up in the air. All the people in the party, put your hands up in the air.